สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับ Honda Scoopy สองพันยี่สิบสาม นะครับนั่นก็คือตัวสีสันใหม่นะครับก็คือในส่วนของรูปเครื่องยนต์นะฮะข้อมูลเทคนิคต่างๆยังเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นระบบไฟระบบเรือนไมล์กุญแจต่างๆครับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซีเหมือนเดิมครับแต่ว่าจะเพิ่มเติมมาในปี สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดนี้จะคือมาด้วยสีสันใหม่นะครับก็คือมีอยู่สามรุ่นด้วยกันครับก็คือรุ่นล้อซี่ลวดนะครับแล้วก็รุ่นที่เป็น เบรก combine brake แต่เป็นกุญแจธรรมดาแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น combine brake แต่ว่าเป็นกุญแจรีโมทนั่นเองโอเคครับเบื้องต้นให้กับทุกท่านได้ชมแบบคร่าวๆสีสันต่างๆครับที่เรานำมาให้ดูวันนี้มีสองสีด้วยกันก็คือล้อซี่ลวดซึ่งจะเป็นน้ำตาลขาวแล้วก็ในส่วนของตัว combine brake รุ่นกุญแจรีโมทจะเป็นสีแดงขาวนั่นเองครับ ในส่วนของรูปทรงทรงต่างๆข้อมูลเทคนิคยังยังเหมือนเดิมครับอย่างเช่นว่าระบบไฟหน้าไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี ครับ ตัวไฟเลี้ยวนั้นก็จะแยกส่วนออกมาจากไฟหน้าซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหน้าเหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบหลอดไส้ทั่วไปนะครับในตัวของล้อซี่ลวดก็เช่นเดียวกันครับก็คือข้อมูลต่างๆยังเหมือนเหมือนกันครับแตกต่างแค่ว่าล้อซี่ลวดกับตัวล้อแม็กหรือว่าขับสิบสองนั่นเองนะครับ มาที่ตัว เบรกนะฮะเบรกก็คือตัวนี้ก็คือเป็นเบรกที่ดิสเบรกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบ ดัมนะครับ นี่เลยฮะแต่การใช้งานครับก็คือเป็นแบบ combine brake ครับก็คือใช้เบรกหลังแล้วไปดึงที่เบรกหน้าด้วยก็สร้างความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนนี้นะฮะในส่วนด้านท้ายครับนี่รูปทรงของไฟท้ายแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวก็แยกส่วนออกมานะครับอยู่คนละโคมนั่นเองนะครับ ตัว คันนี้ที่เห็นนะตอนนี้ก็คือเป็นตัวขับสิบสองนะครับนี่นะ เป็นตัวล้อแม็กเป็นตัวท็อปด้วยครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับ ครับผมกุญแจรีโมทใช้งานง่ายครับอยู่ในรัศมีในการใช้งานก็สามารถสั่งการและเปิดที่ตำแหน่งสวิตช์หนักได้เลยนะครับด้านข้างก็จะเป็นตัวปลดล็อกเบาะนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวล้อซี่ลวดครับที่เห็นตรงนั้นจะเป็นกุญแจ แบบ standard ก็คือทั่วไปครับก็คือใช้งานได้ตรงนี้นะครับเรือนไมล์เหมือนกันครับเรือนไมล์ไม่ว่าจะเป็นล้อซี่ลวดหรือว่าจะเป็นตัวขับสิบสองนะฮะ เรือนไมล์เหมือนกันครับก็คือดิจิตอลแล้วก็ผสมกับตัวเข็มตัวเข็มก็คือมาตรวัดความเร็วนะครับตัวเบรกอยู่ด้านหน้าฮะตรงนี้ยังยังมีให้เหมือนเดิมครับก็คือ parking brake นะครับกรณีเราไปจอดที่ทางลาดชันนะครับอาจจะกลัวรถมันลื่นไถลเราก็ใช้ตัวนี้ล็อกนั่นเองครับนี่เลยถ้าเราจะปลดการใช้งานก็คือแค่กำเข้ามามันก็จะปลดล็อกให้นะครับและอีกจุดหนึ่งที่ยังไม่ออกไปก็คือ idling stop ครับก็คือการหยุดรถอัตโนมัติอันนี้คือสร้างความปลอดภัยประหยัดน้ำมันโทษทีครับคือสร้างความประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นถ้าเราจะใช้งานก็คือเปิดตรงนี้ฮะแต่ถ้าเราไม่อยากจะใช้ไม่อยากจะให้มันหยุด ก็เปิดปิดได้ แต่แนะนำให้ใช้ดีกว่าครับ เพื่อความประหยัดน้ำมันนั่นเองนะฮะกล่องเก็บของด้านหน้าครับยังมีให้ครับนี่เลยฮะช่องด้านหน้าที่เปิดอยู่ด้านขวา แต่ช่องที่ปิดอยู่ด้านซ้ายครับ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือด้วยครับเป็นแบบ ยู เอส บี ก็ก็คือใช้งานง่ายนะครับ เวลาเราชาร์จก็เอาโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มีที่ห้อยสัมภาระด้วยด้านหน้าตรงนี้นะครับนี่เลย แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้ครับอยู่ด้านนอกนะครับ มาที่กล่องเก็บของใต้เบาะครับ นี่รูปทรงใหญ่นะครับ แต่ว่า ยังมีถังน้ำมันอยู่ใต้เบาะนะครับ ก็อาจจะแค่หนึ่งส่วนก็สามารถใช้วางสัมภาระหรือว่าใส่สัมภาระได้นะฮะก็คือว่าสะดวกสบายเช่นเดียวกัน ตัวกันตกเป็นแบบโค้ง มนนะครับ โทนสีดำทั้งสองรุ่นฮะเป็นโค้งมนสีดำเช่นเดียวกันนะครับ แล้วในส่วนของด้านตัวเครื่องยนต์ก็คืออย่างที่แจ้งไปก็คือเป็น อี เอส พี หนึ่งร้อยสิบ ซีซี นะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นล้อซี่ลวดครับ ยังไม่ใช่กุญแจรีโมทก็จะมีคันสตาร์ทด้วย แต่ถ้าเป็นตัวรีโมทครับจะไม่มีคันสตาร์ทให้นะครับในตรงนี้ เพราะว่ามันต้องสั่งการด้วยระบบไฟต่างๆ มันจะได้สมบูรณ์นะครับ แล้วในส่วนของฝาครอบท่อไอเสียครับ ถ้าเป็นรถสีแดงนะฮะฝาครอบก็จะเป็นสีแดงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เหมือนคันนั้นครับ น้ำตาลนะฮะก็จะเป็นฝาครอบท่อไอเสียน้ำตาลเช่นเดียวกันครับ โอเคครับ แล้วสีสันครับ แจ้งสีสันนิดนึงครับ ก็คือในส่วนของตัวสีสันนะครับ ถ้าเป็นรุ่น ล้อซี่ลวดครับมีสองสีด้วยกันครับ ก็คือสีดำขาวนะครับ แล้วก็ สีน้ำตาลขาว ถ้าเป็นรุ่นคอมไบเบรกที่เป็นกุญแจธรรมดานะครับ มีอยู่สามสีด้วยกันครับ มีสีดำสีเทา สีแดง ถ้าเป็นตัวท็อปเลยก็คือรุ่นกุญแจรีโมทมีอยู่สี่สีด้วยกันครับดำขาว ชมพูขาว น้ำเงินขาว แล้วก็แดงขาวครับ นี่คือ รถ Honda Scoopy i นะครับทั้งสองรุ่นทั้งสามรุ่นนะครับ ตอนนี้มาถึงที่พรประเสริฐเรียบร้อยแล้วนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ อยากจะมาสัมผัส อยากจะมาดูด้วยตัวของท่านเองครับ สามารถแวะเวียนมาที่พรประเสริฐมอเตอร์จำกัดนะทุกสาขาครับ หรือว่าท่านใดไม่สะดวกครับ สามารถติด